กลับมาเจออีกหนึ่งครั้งนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอติว TPAT3 โดยพี่ซูนคนเดิมนะครับวันนี้ครับพี่เอาในข้อสอบ TPAT3 ใน part ที่มีชื่อเรื่องว่าความถนัดด้านมิติสัมพันธ์นะครับมาทำให้ดูกัน โจทย์ข้อนี้ของเราครับเป็นเรื่องของการอุปมาเชิงรูปภาพนะครับนะหรือก็คือคำถามของเรานะครับมันจะมาเป็น format นี้เลยจริงไหมลูกมันมารูปแบบนี้ตลอดเลยเนาะนะครับ เขาบอกตอนนี้ครับถ้าเราอะครับมีรูปเนี้ยใช่ไหมลูกนะครับด้วยความสัมพันธ์บางอย่างนะฮะด้วยอะไรก็ไม่ทราบได้นะครับนะมันจะกลายเป็นรูปนี้ได้ครับเห็นไหมลูกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะโอเคไหมครับเราก็ต้องหาเองเนาะ คำถามถามว่าแล้วตอนนี้ครับรูปเนี้ยลูกนะครับมันจะกลายเป็นอะไรเอ่ยนั่นเอง นะครับอันนี้คำถามเขานะครับหนึ่งเลยครับเราต้องมองให้ออกก่อนใช่ไหมลูกว่าตอนนี้รูปนี้ของเราเนี่ยครับมันกลายเป็นรูปนี้มันเกิดอะไรขึ้นมองไหมฮะ มันน่าจะเกิดการตัดการแบ่งอะไรบางอย่างมาจริงไหมหนูก็ต้องไปหาแนวให้เจอครับว่าแนวการตัดแนวการแบ่งในลูกมันอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งอันนี้จริงๆต้องบอกกันว่าแอบง่ายนะครับนะอันนี้ไม่ค่อยจะยากคือว่าถ้าเราเนี่ยครับแบ่งตามแนวตั้งเราแบบนี้ได้ไหมลูกหั่นครึ่งเลยนะหั่นครึ่งเลยหั่นเรียบร้อยนะครับไอตัวครึ่งฝั่งซ้ายนะครับหนูก็เป็นไงลูกหมุนมันใช่ไหมฮะหมุนมัน90องศาเนาะให้มันวางตัวตามแนวนอนใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นรูปครึ่งซ้ายของรูปเนี้ยจริงคือรูปนี้ อันนี้ต้องจินตนาการหนึ่งนะครับนะเหมือนกันรูปครึ่งขวาครับตัวนี้ครับหนูก็หมุนมาลูกนะครับนะอีก90องศาไหมใช่ไหมครับหมุนไป90องศาลูกก็จะกลายเป็นรูปไหนครับกลายเป็นรูปครึ่งขวาของตัวนี้ ด้วยความสัมพันธ์แบบเดียวกันเลยครับดังนั้นนะฮะพี่จะแบ่งรูปนี้ครับออกเป็นครึ่งหนึ่งเนาะพอแบ่งครึ่งหนึ่งเรียบร้อยครับหนูสังเกตไหมลูกว่าตอนนี้ครับไม่ต้องมีตัวนี้แน่นอนฝั่งซ้ายแน่ๆถูกป่ะเดี๋ยวเราหมุนรูปด้วยจริงไหมฮะมันต้องวางแนวนอนแน่เลยเนาะครับแบ่งครึ่งนะฮะแล้วเราก็วางแนวนอนฝั่งขวาด้วยนะครับแบ่งครึ่งแล้วเราก็วางแนวนอนเนาะ เราจะว่าตอนนี้ครับอย่างน้อยๆออกมานะฮะมันต้องมีสี่เหลี่ยมดำๆแบบเนี้ยกี่รูปลูก2รูปแน่จริงปะแล้วต้องมาตามแนวนอนด้วยเนาะ ถ้างั้นจะเป็นรูปไหนดีครับก็ต้องเป็นข้อที่ 2เลยได้ไหมลูกเป็นช้อยเดียวนะครับนะที่ตรงกันแบบเป๊ะๆนะครับอ่ะข้อนี้ของเรานะครับเราก็จะตอบข้อ2ครับต้องบอกนะครับว่าในแนวแบบลูกนะครับนะนอกจากมันจะออกข้อสอบ TPAT3 ได้แล้วเพราะเคยออกสอบมาแล้วนะครับนะก็ยังสามารถครับไปออกสอบในตัวของข้อสอบ TGAT ได้อีกด้วยนะครับเพราะงั้นครับไม่ว่าไงก็ตามแต่นะครับขอฝากเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยว่าครั้งเดียวครับหนูเตรียมตัวตะลุยโจทย์เรื่องนี้ครับครั้งเดียวสามารถทำข้อสอบได้ทั้ง2ข้อเลยนะครับสามารถทำข้อสอบทั้ง2เรื่อง2เรื่องใหญ่ๆเลยด้วยนะครับขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ